Frank Superbike สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงรีวิวขายนะครับผม วันนี้เราอยู่กันกับ Honda CBR ห้าร้อย อาร์ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม สปอร์ตไบค์ขนาดกลาง ที่เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับ ราคาเบาๆ แต่เดี๋ยวก่อนบอกราคาเรามาชม เรามาชมทั่วคันกันก่อน รอบคัน รอบคัน อ่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ครับผม สองลูกสูบ Parallel Twin ครับผม เป็น อ่า มีกำลังสูงสุด สี่สิบเก้า แรงม้า ครับ น้ำหนักสุทธิ น้ำหนัก อ่า ไดเวท หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม นะครับผม ไม่รวมของเหลว อ่า ถ้ามีของเหลวก็จะตกประมาณ สองร้อย นิดๆ สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง กิโลโดยประมาณนะครับผม ก็ถือว่าเป็นปกติของรถบิ๊กไบค์แล้วนะครับ อ่า เป็นพิกัดที่ใกล้เคียงกับ Ninja สี่ร้อย นะครับ แต่ว่าจะมีความบึกบึนกว่า ด้วยล้อที่ใหญ่ ล้อใหญ่กว่านะครับผม เป็นรถ เอ่อ ก็เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กไบค์เต็มตัวแล้วคันนี้นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ก้ำกึ่ง ครับ ยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ยางหลัง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม คันนี้จะมีท่อ Akrapovic มาให้นะครับ เป็น Akrapovic slip-on เข้าทรงได้โคตรดี นะครับ ใบ ใบนี้เบิกใหม่น่าจะ ประมาณ เจ็ดแปดพันได้นะครับผม ถ้าผิดถูกต้องขออภัย แต่ว่างานดีมากครับผม เสียงเพราะด้วย เสียงนุ่ม ตัวเราจะเห็นทรงนี้อยู่กับ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับผม ทรงยาวนะครับ อยู่กับ แซด เอ็กซ์ สิบ อยู่กับ เอส พัน ดับเบิล อาร์ นะครับ แล้วก็ครอบถังนะครับ ครอบถังคาร์บอน ครอบถังคาร์บอน แล้วก็ท้ายสั้นนะครับผม ท้ายสั้นไฟเลี้ยวแต่ง ครอบถังคาร์บอน อันนี้ก็ราคาประมาณ พันกว่าบาทนะครับ แต่ว่าดูดีมาก เหมือนตัวพัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่า กุญแจเป็นกุญแจชิปนะครับผม เลขไมล์หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสามกิโลนะครับ กลางรถใช้งานทั่วไปครับ อ่า ลืมลืมลืม มี เอ่อ ก้านเบรก ก้านคลัตช์แต่งนะครับผม แล้วก็ ตัวครอบปั๊มบนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงกันก่อน ท่อจะนุ่มๆเลยนะครับ นุ่มมากเลย อ่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ข้อดีคือรถท่อจะไม่แผดนะครับ ต่อให้ใส่ท่อกระป๋องก็ไม่ดังไม่แผด จะดังนุ่มๆ ดังทุ้มๆนะครับผม อ่า จะประมาณนี้นะครับ รอบก็จัดไม่เบานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบกัน โอเคครับห้าร้อยก็แรงไม่เบานะครับผมอ่าในตัวของโช้คหน้านะครับสามารถปรับ preload ได้นะครับซ้ายขวาเลย อ่าครับผม แต่ว่าควรให้ผู้ที่เชี่ยวชาญปรับให้นะครับผม หรือปรับจากศูนย์ให้ช่างปรับให้ก็ได้นะครับ รถคันนี้โช้คหลังใส่ตัวยกโช้คมานะครับ รถจะเป็นท้ายโด่งๆหน่อย ไม่รู้กล้องจะมองเห็นมุมนี้ไหม รถจะเป็นท้ายโด่งๆนะครับคันนี้ ไปดูกันต่อดูไหนดีดูไหนดีอ่าเดี๋ยวชมไฟหน้าไฟหน้าคันนี้ต้องนำเสนอไฟหน้าเลยไฟหน้าสวยมาก ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะครับผม หน้าโคตรดุเลย จะคล้ายๆกับ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ หน้าตาจะคล้ายคลึงกัน สภาพโดยรวมก็สวยครับโอ้ผมลืมอีกตัวหนึ่งเลยลืมหลายจุดมากอันนี้ของแต่งพอ ซ่อนไว้หลายจุดเลย อ่าจะมี balance โช้คนะครับโช้คหน้านะครับผมสีแดงๆนี้ รถเป็นสีดำด้านนะครับ แต่ว่าดำนี่ดำหล่อเลย ให้ดู ที่ผมเอามาจอดแดดคือผมอยากให้เห็นความระยิบระยับของของชุดสีรถนะครับ ว่าสีมันสวยจริง คันนี้เราตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้พร้อมของแต่งเลย ลูกค้า เรามีช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมดาว เก้าพัน บาทไม่ต้องค้ำนะครับสองวันรับรถได้นะครับผมฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างค่าจัดค่าโอนเราออกให้ครับลูกค้าจ่ายแค่เงินดาวก็ออกรถได้เลย เก้าพัน บาทครับ มีจัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะครับผม ใครอยากขับอ่าบิ๊กไบค์ ห้าร้อยซีซีนะครับผมคันใหญ่ๆเลยอ่ะดูมุมนี้เลยใหญ่พอไหม ตรงนะผมว่าผมชอบทรงนี้มากเลย หน้าตาก็เท่ เสียงก็เพราะ ยางก็ใหญ่นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมติดต่อได้เข้ามาที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับคุณแฟรงค์นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยหรือ ติดต่อผ่าน Facebook Fanpage อ่า Frank Superbike นะครับผมยินดีตอบทุกคำถาม ครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับชอบรุ่นไหนมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับผม ตัวไหนที่เป็น character ของผู้ขี่อ่ะสอบถามเราได้ นะครับ สำหรับวันนี้ Frank Superbike ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ รอ สามารถรอติดตามชมรีวิวรถหรือคอนเทนต์อื่นๆได้นะครับ ผ่านทางอีกหนึ่งช่องทางคือ YouTube นะครับผม Frank Superbike นะครับ เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ